กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ Godlike นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้วร้อยหนึ่งนะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีกสิบบาทนะครับนี่นะครับก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยกว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับสิบเครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละสิบเครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรเข้าเข้าเข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับครั้งที่สอง โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะโอ้เกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละสิบเครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดีหกสิบแปดเพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ สี่พัน กับเพชรนะครับหมดไปประมาณห้าสิบเครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันมันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะเออคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
Godlike นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ อาร์ วี Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับเออบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
ก็สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นั่นเองนะครับน้องๆอยู่กับพี่บิ๊กสุดหล่อเหมือนเดิมนะครับในส่วนของคลิปนี้มีบัตร Garena แจกนะครับย้ำว่ามีบัตร Garena แจกคนไหนที่อยากได้ฟรีๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปพี่ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆแล้วก็คอมเมนต์แรกอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับน้องๆจะมาอัปเดตแล้วก็มา spoil วิธีการเล่นนะครับในส่วนของกิจกรรมปีกนกแดงที่จะอัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมแบบไหนนะครับพร้อมแล้วเราไปอัปเดตในส่วนของกิจกรรมกันนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับจะอัปเดตมาเป็นในส่วนของกางเกงปีกนก Red Wing Angelic ตัวนี้นั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับในส่วนของกางเกง Red Wing Angelic นะครับน้องๆก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่ามันใส่แบบสายไฮไลท์นะครับหรือว่าแต่งกับชุดไหนก็เท่นะครับอย่างพี่แต่งกับก้ามทองก็เข้านะครับ นี่นะครับก็มันเคยอัปเดตเข้ามาสองครั้งแล้วนะครับขณะที่พลาดนะครับครั้งนี้นะครับมาสุ่มกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของกางเกงนะครับจะแยกในส่วนของเพศผู้ชายนะครับแล้วก็เพศผู้หญิงนะครับในส่วนของผู้หญิงนะครับจะใส่นะครับจะเป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆแต่สำหรับชิ้นนี้นะครับพี่ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงใส่นะครับเพราะว่ามันอ่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็เป็นความชอบของแต่ละคนนะครับแต่จะอัปเดตเข้ามาพรุ่งนี้พร้อมกันนะครับสำหรับกางเกงผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับมาพร้อมกับเซตนะครับในส่วนของแว่นตารองเท้านะครับแล้วก็ในส่วนของเสื้อนั่นเองนะครับแต่ทั้งหมดสามไอเทมนี้นะครับเป็นยูนิเซ็กนะครับแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับย้ำว่าในส่วนของรองเท้าเสื้อแล้วก็แว่นตานะครับนี่นะครับน้องสังเกตทางขวามือนะครับเสื้อนี่นะครับมันจะเป็นแบบยูนิเซ็กนะครับสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับทั้งสามไอเทมนี้มีการันตีนะครับยกเว้นในส่วนของกางเกงปีกนกนะครับที่จะไม่มีการันตีนะครับ แล้วก็ผู้หญิงใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับน้องๆนี่รองเท้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็แว่นตานะครับ ก็ย้ำนะครับว่าสามไอเทมนี้มีการันตีแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับเล่นอย่างไรนะครับน้องๆสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับกิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาพรุ่งนี้ตอนประมาณ เก้าโมงถึง สิบโมงเช้านะครับกิจกรรมเล่นแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับแบบกิจกรรมอันเก่านะครับเปิดผลึกดับต้องคำสาปนะครับแต่ครั้งนี้นะครับ ครั้งที่แล้วใช้ สี่สิบ เพชรนะครับแต่ครั้งนี้จะใช้เพียงแค่ ยี่สิบ เพชรนะครับนี่นะครับจะเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับหนึ่งครั้ง ยี่สิบ เพชรแล้วก็ ห้า ครั้งในราคา เก้าสิบ เพชรเท่านั้นเองนะครับแต่ในส่วนของความพิเศษของกิจกรรมนี้นะครับเมื่อน้องเปิดครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับสังเกตทางขวามือนะครับน้องๆจะสามารถเลือกนะครับในส่วนของรางวัลได้หนึ่งชิ้นนะครับหมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่าถ้าเกิดน้องๆสุ่มในกิจกรรมนี้นะครับหนึ่งร้อยครั้งนะครับน้องๆสามารถเลือกในส่วนของเสื้อไม่ก็ในส่วนของแว่นตาไม่ก็ในส่วนของรองเท้าได้ หนึ่งในสามไอเทมนี้นะครับน้องสามารถเลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งได้นะครับเมื่อน้องหมุนครบหนึ่งร้อยครั้งนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้ ก็ตกประมาณเก้าร้อยเพชรนะครับถึง หนึ่งพัน เพชรนะครับในส่วนของการการันตีไอเทมหนึ่งชิ้นนะครับยกเว้นในส่วนของกางเกงปีกนกสีแดงในส่วนของผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับน้องๆต้องสุ่มเท่านั้นเองนะครับน้องๆต้องสุ่มนะครับว่าจะหมดกี่เพชรอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของกางเกงนะครับก็ที่พี่บอกนะครับว่าในส่วนของประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน เพชรนะครับเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่ามันจะมีในส่วนของ Fever Time นะครับในส่วนของ Fever Time นะครับมันจะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆก็ปกติห้าครั้งราคาเก้าสิบเพชรนะครับก็จะเหลือแค่สี่สิบห้าเพชรนะครับหนึ่งร้อยครั้งนะครับน้องๆต้องหมุนยี่สิบครั้งนะครับเพื่อที่จะการันตีในส่วนของไอเทมนะครับก็บอกไปแล้วนะครับเก้าร้อยเพชรนะครับคนไหนนะครับที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพานะครับรับประกันนะครับถ้าเกิดเพชรติดแดงหรือว่ามีปัญหาอะไรร้านเรารับแก้ฟรีนะครับคนไหนที่สนใจทักพี่มาได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาตอนพรุ่งนี้นะครับประมาณ เก้าโมงถึง สิบโมงนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทมกางเกงปีกนกนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับมันไม่ได้ออกยากนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้แล้วแต่ดวงของน้องๆนั่นเองนะครับ ซุปเปอร์ไก่ช็อปนะครับเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire นะครับผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วนะครับตอนนี้คนไหนนะครับที่ต้องการซื้อแล้วก็ขาย ไอ ดี เกม Free Fire นะครับไม่ว่าจะเป็นรหัสรูปแบบไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่กาอะไรหรือว่ารหัสสวยๆตึงๆนะครับสามารถติดต่อเพจไปได้เลยนะครับสำหรับคำเตือนนะครับเพจจะไม่ทักหาน้องๆก่อนอย่างแน่นอนนะครับระวังคนแอบอ้างให้ดีๆนะครับต้องการใช้เงินหรือว่าต้องการรหัส
Okay.
Free Fire สวยๆเทพๆนะครับซุปเปอร์ไก่ช็อปพร้อมให้บริการนะครับ
Okay.
ก็ข้ามมาดูในส่วนของไอเทมทางเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับนี่นะครับก็อัปเดตเข้ามานะครับพี่มีหมดแล้วนะครับ กิจกรรมนี้พี่มีหมดแล้วนะครับคนไหนที่อยากได้ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับเออเพราะว่าแปดสิบครั้งในราคา หนึ่งพันสามร้อย เพชรถ้าน้องใช้คูปองลดราคานะครับก็มาจัดกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็อัปเดตเข้ามานะครับสำหรับเสื้อนักแข่งนะครับวิกตอเรียนะครับนี่ก็ถือว่าเท่หล่อใช้ได้นะครับ <laughs> แล้วก็หัว จี เอ็ม นะครับ ก็โอเคครับสำหรับกิจกรรมมีแค่นี้นะครับในส่วนของวันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับในส่วนของกางเกงปีกนกสีแดงน้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรม top up นะครับวันนี้วันสุดท้ายนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้นะครับน้องๆอย่าลืมไปเติมนะครับเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่กิจกรรม top up อันนี้นะครับ ก็หนึ่งเพชรนะครับรับในส่วนของไอริสนะครับตัวละครใหม่ของเรานะครับยิงทะลุ ice wall นะครับเออแบบเปิดจุดอะไรประมาณนี้นะครับพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับคนไหนที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็คืนนี้หมดนะครับสำหรับกิจกรรม top up อันนี้นะครับหนึ่งเก้าเก้ารับ Big Food นะครับฉลองห้าปี Free Fire แล้วก็สามเก้าเก้านะครับรับในส่วนของมีดหัวตัดนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของไอเทมชิ้นไหนนะครับไปเติมนะครับคนไหนที่ไม่รู้มีมีร้านเติมก็มาเติมกับพี่ได้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับจะอัปเดตเข้ามาพรุ่งนี้นะครับสำหรับกางเกงปีกนกสีแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของไอเทมอื่นๆน้องๆคนไหนที่อยากได้ก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้นะครับในส่วนของคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับพรุ่งนี้แจกบัตรกรีน่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายนะของทางทางเรียกมาก่อนเรียบร้อยนะครับส่วนโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel